วันนี้มางานวัดเขมานะคะ มาจอดรถที่โรงเรียนเขมา ก็จอดสะดวกดีแต่มีค่าจอด ยี่สิบ บาท แต่ไม่เป็นไร ถือว่าซื้อที่จอดเนาะ เพราะว่าวัดเขมาขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามันจอดยากอะ ตรงนี้จอดได้ทั้งมอเตอร์ไซค์และทั้งรถยนต์นะคะ แต่มอเตอร์ไซค์ไม่ทราบว่ามีค่าจอดไหมนะ แต่ว่ารถยนต์น่ะของพินจอด ยี่สิบ บาท
เทพเจ้า
นี่จอดโรงเรียนวัดเขมา
ราชาแห่งขุมทรัพย์
เอามาครับออกทางเดียวเหรอ ออกทางนี้เหรอ
ทรัพย์ที่
นู่น
เขาพระสุวรรณก็เป็นเงินเป็นทองแล้ว
เจดีย์ของวัด เขมาอยู่นู
ฉะนั้นจึง่เชิญนะครับวันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์
น
เป็นวันหยุดราชการไม่ทำงานแต่
นะคะ ฮะ จริงเหรอ มอเตอร์ไซค์ก็คันละยี่สิบเหรอ โอ้โห เอาวะ มันก็ต้องซื้อที่จอดอะนะ
เทียบบูชาพระพุทธ
ออกจากโรงเรียนนะคะ จะเดินไปวัดเขมา วิ เริ่มแรกก็น่ากินเลยอ่ะ เป็นของทอดเลยค่ะ
เราท่านบูชา
ปลาหมึกย่าง อุ้ยวันนี้วันแรก แต่ว่าคนเยอะมาก
อายวัด ไม่ต้องอายการทำบุญจะน้อยจะมาก
ทางนู้นมีเดินไปทางนู้นด้วยนะแต่ยังไม่ไปอ่ะ เดินเข้าวัดเลย นี่เป็นขนมเบื้องยวน
แต่ต่างให้ท่านทำด้วยศรัทธา
อุ้ย นั่นค่ะ
นะครับ
งานข้าวของปีที่แล้วพี่ก็พามารอบหนึ่งแล้วนะอุ้ยเดี๋ยวซื้อน้ำพริกนี่กลับบ้านก่อน
ถึงจะน้อยค่าด้วยปัจจัยแต่ก็ยิ่งใหญ่ด้วยศรัทธาท่านว่าอย่างนั้น ก็อย่าลืมครับ
เอาทางนี้ก่อน
ต่อแบงค์ต่อบุญ
ซ้ายก่อน เราเดินทางซ้ายก่อนนะคะ
ให้ต่อบุญต่อแบงค์ให้ยาวเป็นเม็ดไปเลยแต่ละสาย
ใช่ นี่ก็เป็นฟิล์มติดกระจก อันนี้ถ่ายไปกุ้งเต้น
แบงค์ร้อยต่อแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยต่อแบงค์ห้าร้อย
เก่าลาด อืม
แบงค์พันต่อแบงค์พัน
ไดฟูกุ
แบงค์ยี่สิบต่อแบงค์ยี่สิบดูแล้วสวยงาม
ไม่อ้วนอันนี้กะเพรา
นะครับถ้าหากถึง วันสุดท้ายลายบุญวันที่ยี่สิบสี่ตรงกับวันอาทิตย์
ไข่สุกไข่สวยมากเลย
ก็คงจะ
ที่เห็นเวลามาวัดเขมาก็จะเห็นเด็กน้อยเยอะแยะเลยเนาะ <laughs> จำแทบไม่ได้แล้วเด็กน้อย ของเยอะไหม เราไปทางนี้ก่อนว่าในทางนู้นไม่มีงาน ไปทางนี้สิ ทางนี้ไม่มีงาน ทางนู้นไม่มีงานเลย เดี๋ยวค่อยเดินออกมา หรือวนกลับมาหรอ เอาทางไหนดีอะ เออ เราเดินไปทางนี้
ตอนนี้ก็อุบิเหตุยุตินะครับเจ้าหน้าที่
เออ นั่นน่ะ มีคนถ่ายเหมือนเราด้วยเออ
ก็มา ประกาศแก้คำสั่งคืนเสร็จแล้วขอบคุณขอบคุณ
อืม น่าจะใช่ เออ
นะครับเครื่องเสียงเครื่องไฟ
ที่เห็นประจำเลยก็คือขนมเบื้องแต่นี้เฟรนช์ฟรายยาวอู้น่ากินมาก
วัดก็ ไปเลย เชิญครับพาลูกมาพาหลานมาทำบุญ
เออ
เออ ให้เขามาทำบุญต่อแบงค์ต่อบุญก็ดีนะแม่เนาะ
นี่ไงขนมปังชิ้นละบาทป่ะ
ให้จะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
ไม่ใช่
เพื่อที่จะได้กล่าวคำบูชา
ใช่ชิ้นละบาทไหมไม่ใช่
เพื่อ ต่อดวงชะตาของเรา
เขาจะเขาจะมีอัดด้วยแล้วก็มีถ่ายด้วยแต่ละอันเออว่า
นะครับ ถือว่าทำบุญช่วงปีใหม่ นะครับปีใหม่ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนกับสิบ
ตรงนี้เป็นที่ของเด็กเล่น
วันวันนี้
มีบ้านบอลชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์
นะครับเราก็รุ่งเดือนกุมภา
ชิงช้าสวรรค์เขาดูเล็กดูแบบมินิมอลเนาะ
วันนี้วันที่สิบหกพอดี
บ้านนะคะเจ๊ดี
ไม่รู้ว่าใครเป็นเศรษฐีใหม่
หรอเออว่ะสวย อันนี้อะไรอ่ะ
พรุ่งนี้ก็คงจะรู้
ขนมจีบไส้ทะลัก เออ
แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาเนาะ
อันนี้โค้กวุ้นค่ะ
มีผู้เดินทางบุญจากทางไปยศมา
เออ เป็นงานนมัสการ
นี้ ของได้
พระบรมสารีริกธาตุปีที่หกสิบเก้านะคะ ของวัดเขมา
บุญ บารมี
งานมีระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบสี่กุมภาค่ะ
แล้วแต่โมทนาวาสนาใครมี ถ้าบุญมาวาสนาช่วยก็สวรรค์
เข้าไหม
ก็รับ ถ้าบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่
<laughs> เรามาดูงานแบบปาร์ตี้รื่นเริงอะนะนี่ขนมจีนน้องแอนค่ะ
ก็
อืม อุ้ยขนมจีนเลือกผักได้เลยอ่ะ
เรียนรถรถพระราชวัด
ขนมจีนแปดหม้อ
จากที่
สูตรโบราณ
โรงเรียน
อ๋อ นี่ไข่ปลาหมึก อ๋อ นี่ไง ที่เหมือนไข่ปลาหมึกอาร์เจนตินา เออ ไข่ทรงเครื่องเห็นเห็นหน่อยดิ ที่นี่เพิ่มมีการคือเพิ่มขนมจากนะ ไม่ค่อยเห็นขนมจาก แล้วก็หม้อแกง เออ หม้อแกงก็น่ารักดีใช่ แซ่บแกะจี๊ด เฮ้ย นี่ไงปลาหมึกตัวแบบนี้ไง ที่มันทั้งตัว
ใช่ ที่เหมือน
โอ้ยโทษค่ะ <laughs> เออ
เกาหลีอ่ะซอสเกาหลี
อันนี้ไง
เดี๋ยวนี้ฮิต
ขนมท็อปฮิตอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นขนม
เกี๊ยว
ขนมเกี๊ยวแบบนี้ใช่ค่ะ แต่จะเดินชนกับเขาตลอดเลย <laughs> นี่ค่ะกำลังกวนกะละแมเลยอุ้ย
กะละแม
ให้เห็นเลยค่ะว่ากวนสดๆนะ อุ้ยไส้ทอด ซื้อซื้อไว้เลยได้ปะ
ไส้ทอด
ซื้อไปเลยได้ไหมหรือว่าต้องกลับมาก่อน ซื้อไว้พรุ่งนี้เลย อันนี้ทำไมเขาทำไมสาวสาวๆเขามีน้ำไอมีช่อดอกไม้กันนะ สาวๆทำไมเขามีช่อดอกไม้อะอ้วน วันนี้เขายังเสียบอยู่เลยค่ะอันนี้สไลด์พวงหุ่นเดี๋ยวนี้หกสิบบาทเองอ้วน อืม อืมใช่ อุ้ยยี่สิบบาทเองอะ พอไปยี่สิบบาทถูกมาก อันนี้ลูกชิ้น ลูกชิ้นย่างแล้วก็มีผักให้เลือกนะคะ พัน ถังหูลู่ยังเป็นที่นิยมอยู่นะ ของผู้คนที่มาเดินจับจ่ายใช้สอย อันนี้เต็งหนึ่งเต็งหนึ่ง ว่านางเล็ดนี่ไงคุ้นๆป่ะนางเล็ดคุ้นๆเออ เค้กนมสดเย้ มันเป็นรูปเหมือนอ๋อบานอฟฟี่
ใช่ นี่ก็
ปั่น อันนี้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอ๋อ อุ้ยนี่เดี๋ยวใช่ใช่ใช่ก็มีให้เลือกเยอะแยะ แล้วก็มีน้ำไข่ปลาหมึกค่ะ ว่าไม่กินนี่ไหมเหรอ ไป อุ้ยอันนี้เค้กน่ากินเลยอ่ะ มันก็มีให้เลือกหลายๆหน้าเลยค่ะ ไม่ได้ถึงนึกถึงนึกถึงไอ้อายอ่ะที่กินตอนนั้นเออ ว่าดูมีกุ้งด้วยอ่ะมีกุ้งให้เลือกด้วยอ่ะ อันนี้เป็นข้าวโพดคลุกเนยนะคะยังไม่ขึ้นเลยจะเป็นน้ำมะพร้าวก็ชื่นใจ น้ำมะพร้าวชื่นใจ พอถึงจุดทางแยกเราจะเลี้ยวตรงนี้เลยไหมหรือเราจะเดินตรงไปก่อนตรงไปก่อนเนาะ เอาตรงไปเลยค่ะตรงไปก่อน เอ๊ะแต่ถ้าตรงไปเลยแล้วเวลากลับมามันจะกลับทางนี้ได้เปล่า น้องน้อง น้อง แต่จริงๆจริงๆจอดตรงได้ไหมโรงเรียนเนี้ย ตรงนี้เข้ามาก็จะเป็นเบ็ดเตล็ดแล้วนะคะคือมีของสามารถซื้อใช้แล้วก็มีหมูน้อยด้วยหมูน้อย หมูน้อยมาทุกงานเลยอ่ะ แล้วเราจะไปทางไหนดีอ่ะ อันนี้คิดว่าจะไม่เดินย้อนกลับมาทางนี้แล้วก็เราถ่ายสองมุมให้ดูมีข้าวเหนียว มีปลาหมึกย่าง อุ้ยนี่อ้วนปลานี้ใช่ไหมล่ะปลาที่อ้วนบอกเป็นเป็นปลากระเบนอ๋ออุ้ยอ้วนชาลิ้นจี่ ไอชาลิ้นจี่นี่ไม่เคยเห็น อุ้ยหอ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 ย อันนี้ขายเป็นของทอด อันนี้เป็นของเล่นค่ะ อันนี้ผักให้เลือกฟรีน่ากินเชียวนะอ้วน ผักให้เลือกฟรีน่ากินเชียวเออ เออ ทาโกยากิอันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ๋อเฉาก๊วยเหรอไม่ใช่อันนี้ข้าวเม่า <laughs> อ่ะค่ะทำบุญดีกว่า
มาก
คิดอะไรไม่ได้ออกทำบุญไว้ก่อน <laughs>
เกี๊ยวซ่า
ใช่ค่ะ อุ้ยนั่นไงมีเป็นตกปลาด้วยแหละ ดูไม่มีคนนั่งเลยว่าตกปลา เหรอ อ่ะว่าใครผ่านมานี่มันอุดหนุนนะคะแม่ค้าตกปลาไม่มีคนเลยเอ้แต่วันนี้วันแรกแล้วก็หกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งคนอาจจะยังน้อยน้อยอยู่อ่ะ โอ้ยนั่นไง เรือขนทราย อุ้ยหอมหอมตัวใหม่ทอด ตรงนี้เป็นเหมือนชุมชนเข้าไปนะคะ ว่าเล็งยังได้ของกินยัง
ไม่เป็นไรกินอะไรก็ได้
อืม อันนี้วนมาถึงที่ริมศาลาริมน้ำ งานคราวที่แล้วที่มาเขาก็จะมีขาย
เหมือนเดิมโม่
ใช่ใช่ก็ feel feel นั้นแหละนี่ไงนี่ไงยำสลัดว่าไม่เอามาเอาไปเลยปะล่ะสลัดแขกอะ เออเอาไปเลยปะล่ะ นี่ไงสลัดแขก มาเป็นหม้อเลยหม้อเบลเลอร์เลยค่ะ เนี่ยข้าวหมกเนื้อไงอ้วน ข้าวหมกเนื้อ
ไม่เป็นไรหรอกโอ๊ตอะไรก็ได้
นี่ค่ะริมน้ำก็เป็นบรรยากาศริมน้ำเหมือนเดิม ที่มารอบที่แล้วก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะมีขนมจีนมีสเต็กนะคะ นั่งริมน้ำลมเย็นๆค่ะ วันนี้ลมเย็นสดชื่นมากเลย นี่ค่ะขนมจีน
ยังมีขนมจีนอยู่ไหมเนี่ย
อันนี้ไม้ละสิบบาทเป็นชาบูเสียบไม้ ใช่ค่ะ อันนู้นเจดา เจดาผัดไทยนะ อืม แล้วตรงนี้ก็เป็นอีกละแวกหนึ่งที่จะมีร้านนั่งกิน ไม่เดินมาแล้วนะ โอเค หอยทอดดูน่ารักจังเลยอ่ะ นี่มีหอยทอดค่ะ เออโอ้ยมีเวทีการแสดงเป็นเวทีลิเก อ๋อ
นี่ไง เหมือนเดิมอ้วนขนมจีน
เป็นเวทีลิเกฮะ ขนมจีนที่เป็นมุมม้วนม้วนขนมจีนที่เป็นสายพานสายพานใช่ค่ะ
ขนมจีนที่ สายพาน สายพานเหมือนเดิมอ่ะที่เดิมหมด
ตรงนี้ อันนี้มุมประลองความแม่น แล้วตรงนี้ก็เป็นมุมนั่งกินหมูกระทะค่ะ ชิลๆ นี่
หรือว่าเดินไปเรื่อยๆเขาไปซื้อ
โอเค น้องน้ำฝน หมูกระทะสาขาสอง มาช่วยน้องได้ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีป้อนกระต่ายอย่างนี้เหรอ ไม่น่ารักอ่ะ ดูเขาป้อนกระต่ายกันแบบนี้น่ารักจังเลยอ่ะเขาก็มีให้น้องป้อนแบบนี้ เพิ่งเคยเห็นนะคะป้อนกระต่ายน่ารักดูดูดิดูดิดูดิโอ้ยเป็นที่ถูกใจสาวๆมากเลย อันนี้มี เอ๊ะทำไมรอบนี้ปลาไม่มีคนมาตักเลยอ่ะ ลูกชิ้นโบราณค่ะไอ้ใหญ่ ตัง อันนี้ขายเป็น ลูกชิ้นปลาเยาวราช อุ้ยสาวๆเยอะ Racing car โอ้ยอันนี้ชิงช้าสวรรค์ อ๋อ มันงานก็เหมือนจะใหญ่เนาะ อ๋อ ตรงนี้เป็น ตรงนี้มีบ้านบอลตรงนี้ถ้าเขามา เอ้ยไปตรงนี้ มีม้าหมุนค่ะ ตรงนี้มีม้าหมุนแล้วก็มีบ้านบอล เอ้ยตรงนี้เหมือนน้อย คนน้อยดี เจอแล้วร้านตกปลาที่มีคนมาใช้บริการ
เยอะฝั่งนู้นไม่มีเลย
ใช่ เมื่อกี้ร้านหนึ่งก็ไม่มี แล้วเมื่อกี้อ้วนเห็นไหมมันเป็นกระต่ายให้เด็กป้อนข้าวป้อนน้ำอ่ะ น่ารักอ่ะ เออ ปีนเข้าไปเลยเมื่อกี้ อันนี้ก็สถานที่ประลองความแม่นนะครับ บุ้มอุ้ย เอาเราไปทางไหนดีอ่ะนี่เข้าเข้าสินค้าธงฟ้า อันนั้นมีนิดนึงเราไปไปดู ว่าไปดูตรงนู้นเผื่อมีฝาปิดไมโครเวฟแม่อยากได้ อันนี้ขายเป็นอาหาร อ๋อไม่ ไม่น่ามีอ่ะอ้วน อ๋อมีบ้านผีสิงด้วยค่ะตรงนั้นอ่ะ บ้านผีสิง
จัดของอยู่เลย
เออ ยังจัดของไม่เสร็จเลยอ้วนนี่ขายอะไรสตรอเบอรี่ปั่นสามกระปุกร้อย
กีวี
เออ นี่ค่ะบ้านผีสิง ถ้าใครสนใจก็มาเข้าได้นะ หาความตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งหาความตื่นเต้นในวัด วัด อันนี้เราไม่ได้เดินเข้าไปนะ
มันน้อยกว่าเดิมเมื่อก่อนเยอะ
ใช่ใช่ร้านน้อยกว่า
งานมันเยอะไง
งานเยอะแม่ค้าก็ <laughs> ต้องแบ่งร่างไปหลายขายขายหลายๆที่อ่ะ แล้วก็ไหนผู้ซื้ออีกอ่ะ เนาะโอ้ยงานข้างในเงียบ <laughs> ข้างใน คุ้นๆเนาะ โอ้ดูเขาก็จะขายวุ้นมะพร้าวแบบนี้อ่ะอ้วน อ๋อ นี่ไงกอซิลล่าพ่นพ่นควันกอซิลล่า อ๋อเนี่ยอ้วนของอ้วนอ่ะ เอาใช่ไหม บาย ขอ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 เอาอ้วนตักเอง วันนี้เขาตักหรืออ้วนตักเอง ของโปรดเราคือของเปรี้ยวค่ะ
ตักให้หน่อยครับ กินได้หมด รวมเลย
อ๋อ นี่ตะลิงปิงเนี่ยเขาทำตะลิงปิงแบบนี้ แล้วดูมะนาวดิอื้อหือ เฮ้ยทุกคนซูชิซูชิห้าบาท ห้าบาท อืม ซูชิห้าบาทเองอ่ะ ทำไมถูกจังอ่ะ <sighs> น่ารักยังพยายามทุกอย่างเลยเลย ตักให้ทุกอย่าง ซูชิห้าบาท สิบบาท สิบห้าบาท โห มีให้เลือกหลายราคา สุดยอด ตรงนั้นเป็นทองม้วนสดด้วย เลนเนี้ยคนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะกลับทาง เมื่อกี้เรามาทางซ้าย เราจะกลับทางขวานะคะ งานทุกที่ละค่ะ ต้องการผู้ซื้อที่น่ารัก แล้วก็ผู้ชมผู้ให้ความสนใจนะคะ ถ้าใครอยู่ละแวกงานกันที่ไหนนะคะ เป็นก็อยากให้ทุกคนมาช่วยอุดหนุนกันเนาะ เศรษฐกิจไทยช่วยกันเติบโตและก้าวไปด้วยกันนะคะ แค่มาเดินดูความตื่นตาตื่นใจก็ทำให้เรามีความสุขและผ่อนคลายหลังจากเลิกเรียนเลิกงาน ปลาไข่ทอด เราจะเดินทางซ้ายบ้างแล้วนะ โอ้โห ไอ้เกี๊ยวนี้เยอะมากเลยค่ะ ก็เป็นกระแสเนาะ อุ้ยไงตะไคร้เอาเปล่า เออ ตะไคร้ ไก่พันตะไคร้กินบ่อย มันยี่สิบเก้าบาทเองอ้วน เขาขายผสมกันนะคะ มีทั้งของกินของใช้เสื้อผ้า ใช่ นี่ค่ะ โอ้โห เขาก็เตรียมตัวเอามาเสิร์ฟยังทำไม่หมดเลยอ่ะ เรารีบมาเดินไปหรือเปล่าอ่ะ เขายังเหมือนเตรียมยังไม่เสร็จเลยอ่ะ นี่หมูย่างน้ำตกเนื้อน้ำตกรสดั้งเดิม เป็นเย็นซาโบราณ อันนี้โด่ง เหมือนฟองดูค่ะ อ๋อนี่อ้วนปีโป้กรอบ
ของเด็ก
ใช่ เยลลี่เด็กน้อย ขวัญใจเด็กน้อยค่ะ เออ เกี้ยวเนี่ย เกี้ยว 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 <laughs> เออ ใช่ เขาทำเป็นทรงสี่เหลี่ยม เออ ใช่ อันนี้มันกระพุนย่างไฟอ้วน
คุณย่าง
เออ แอ่งของดอง ของดองไม้เลือกเป็นกองกอง อู้ดูน่ากินนะอ้วน เอาป่ะ
เอา
เออ ซื้อเลยดิ อันนี้ทีเด็ด อันนี้ดูสดอ่ะ อันเนี้ย เนี่ยอ้วนนี่ดูสดมากเลยอ่ะ ว่าเอาอะไร ขายเป็นกล่องๆเนี่ยเหรอคะ
อะไรร้อยยี่สิบ แซลมอนอ๋อ
ร้อยยี่สิบ
แซลมอนหนึ่งครับกุ้งหนึ่ง
เอ๊ะเขาเขาให้หยิบเลย
อ๋อ
อ๋อ นึกว่าจะตักตรงนู้น อันนี้ก็เป็นเหมือนอยู่ในเตา steaming นะ เตานึ่งค่ะ ขนมจีบ ขนมจีบเลยดูน่ากินเลยค่ะ ขนมจีบ เออ อันนี้ปลา
เทวดาพระบูชา
เดี๋ยวเอาก่อน
ต้มไหนดี
มันไร้ก้างหมายความว่ามันเป็นปลาตะเพียนแล้วหั่นหั่น
เรียก จุดห้าข้าง
แล้วแล้วมันต่างกันตรงนั้นยังไงอ่ะอันนั้นไม่ไม่บาง เอาสองอัน
เปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว
เอา
นะครับ
เอาแบบพรุ่งนี้ทำกินได้เลยอ่ะ
เปรี้ยว
โอเค เออเฮะเอาสองอัน
ทำบุญ
เอากะเพราอีกแล้วอะ
เทวดาวันนะครับพุทธโลกสุขสาทันใดวันหนึ่ง
อันนี้หมูทอดค่ะ ทอดวันนี้ลูกอมให้เลือก
ที่ภูเขาของมีเทวดาคุ้มครอง
เขาไปเลือกลูกอมสิบเม็ดสิบบาทค่ะ
รักษา
เลือกลูกอมอันไหนก็เลือกเอา
พระเจ้าใจอยู่เหนือบ้าน
อันนี้เป็นข้าวโพด
ขอให้พระ
แบบนี้สไตล์สไตล์นั่นมากเลยอ่ะ
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
ดูไข่ปลาหมึกดิหูกินหึง
เทวดาบูชา
กินหึงเออ
รักเราคุ้มครองนั่นแหละครับ
เฮ้ยขนมเบื้องค่ะ
ปีนี้ปีที่ท่านว่า
เออ
เพราะว่า
โอ้ยหอมอันนี้เป็นหลอดเป็นหลอด
บุญที่เราทำนั้นจะเป็นเกราะป้องกัน
วุ้นหลอดจำได้ป่ะวุ้นหลอดฮะ
จะเป็นรั้วป้องกันภัยจะขึ้นรถลงเรือจะไปเหนือใต้
เคบับค่ะ
ปลอดภัยทุกประการ
อ้าวอ้วนไอ้นี่ซื้อไปแล้วตรงนู้นซื้ออีกไหม
นะครับ บุญ
ซื้อไปแล้ว <laughs> อันนี้ไงไก่อ้วน
ทำบุญทำความดี ความดีก็ติดตัว ความชั่วชั่วก็ติดตามเราไป ทุกหนทุกแห่ง แม้แต่จะทำบุญด้วยเงินหมื่นเงินก็ได้ไม่ขาดกระเป๋าพี่น้อง
ขนมเบื้อง ขนมเบื้องนี่เยอะมากอ่ะ
เงินร้อยเงินพันจะได้ไม่ขาดแคลน เงินหมื่นเงินแสนจะได้ไม่ขาดบ้าน
น้ำใบเตยอ้วนน้ำใบเตย เออ อันนี้ขนมเบื้องอีกแล้วอ้วน
เงินสิบล้านร้อยล้านจะไม่ได้ขาดในบัญชี
เราจะเห็นเลยนะเวลาออกงานวัดอะบางทีเขาขายซ้ำๆกัน
จะมั่งคั่ง จะมั่งมีจะได้เป็นเศรษฐีใจบุญ
แต่ก็อย่างว่ามันก็อยู่ที่ความถนัดคนว่าจะขาย
ได้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานตลอดปี
ขายยังไงอะนะคะ มันแล้วแต่ความ
ได้สร้างบุญบารมีกับวัดเขมาของเรา
ถนัดของทุกคน
ตลอดไปตามอายุขัยของท่าน
โอ้ยอันนี้นี่
ฉะนั้นขอเชิญเลยนะครับ
โอ้โห
ขอเชิญเลย
โอ้โห
นะครับยินดีต้อนรับสาธารณะ นะครับเป็นลูกสาวแม่ทองใบเป็นสะใภ้
เจอคุณป้าที่วัดโบสถ์ดอนพรม เป็นไข่ข้าวชุดละห้าสิบบาท
โต๊ะกังบุญประตูแรกก็คือการ
ได้โอ้ย ที่นี่มีหนมจากขายเยอะอ้วนหนมจากอ่ะปกติไม่เห็นหนมจาก
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง ลูกสาวแม่ทองใบลูกสะใภ้
มีหนมจากข้าวหลาม
โต๊ะกังมาประจำอยู่สามจุดนะ
นี่ค่ะข้าวหลาม
หน้าอุโบสถและก็อยู่ตรง
แล้วก็เป็นผลไม้
พระศรีอริยเมตไตร และก็อยู่ในด้านตะวันออกพระมหาเจดีย์เลยนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ ขนมจีนอ้วนอ่ะเหลือ
เป็นจุดยาก
ที่ไม่ซ้ำเลยนะหนมลามีเจ้านี้นะคะ
นะครับ ฉะนั้นก็ขอเชิญเลยนะครับ
เจ้านี้อยู่ข้างหน้าวัดเลยเดินเข้ามาก็คือเจอเลย
ครับตอนนี้ นะครับผม ถวายเลยก็เชิญเลย
หนมลาเป็นหนมพื้นบ้านของภาคใต้นะคะ
ที่มันหนาดินลง
เราเดินเราไปดูข้างนอกป่ะหรอข้างนอกมีอะไรอ่ะมีมิ
คนจะได้รับผ่อนนิดนึง
นี่ก็จะเป็นถนนพิบูลสงครามแล้วนะคะ ก็มีคนขายข้างนอกนะนี่คนน้อยอยู่นิดนึงข้างนอกไม่ได้เดิน ตรงนี้เป็นมินิแพนเค้กค่ะ มาวนกลับมากินอะไร มันซื้ออะไรข้าวหมกอะคะ ข้าวหมกไก่ในหัว มาเป็นหม้อเลยอ่ะ ข้าวหมกไก่ในหัวนะอยู่ข้างหน้าวัดเลย ใครสายข้าวหมกไก่นี้เชิญได้เลยนะคะ ดูน้ำซุปสิคะหม้อเบลเลอร์เลย อืม เห็นน้ำซุปเราซีดปากเลยแหละ อันนี้เป็นหมูน้ำตกบุฟเฟ่ผัก โทษครับ อันนี้ปลาหมึกไข่ไม้ละสามสิบห้า สามตัวร้อย มีเลือกหลายราคานะคะ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบห้า โหสุดๆอ่ะให้เลือกแล้วอยากเจอขนมเบื้องอีกแล้ว แล้วก็คราวนี้เจอขนมหวาน น้ำตาลในเลือดพุ่งพล่านเลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ใช่ที่เป็นพุทราป่ะ อ๋อเหรอ มีเบื้องยวนค่ะ กับปลาหมึก มีปากไหมอ่ะ ไม่มีปาก
อย่าลั่นเลยเมื่อมีโอกาส
ไส้กรอกอีสานที่เป็นลูกเล็กๆนะคะ เพิ่งเห็นเจ้านี้
โอกาส
แล้วก็นี่คือเป็นไก่เขย่าค่ะ
หลังจากวันที่ยี่สิบสี่ไปแล้ว
น้องๆที่สนใจซื้อเยอะเลยพอลงสารีริกธาตุนี้ ปีที่แล้วเราก็มา ปีนี้เราก็มา
ทั่ว
โอ๊ย เราต้องไปทางนู้นเนาะเพื่อจะกลับ
เพราะว่างานประจำปี
อ๋อ
มีทุกปี เว้นไว้แต่ปีที่โควิดไม่กล้า
นี่ อันนี้อะไรอะกระเพาะปลาค่ะ
กลัวโรค
กระเพาะปลา บังดี้ลูกชิ้น
ไปแล้ว
ลูกชิ้นราคาประหยัดนะคะ ห้าบาท ขนมเบื้องที่ไส้ตุ่มๆอ่ะก็มี ไข่นกกระทาก็มานะคะ แล้วก็มีส่วนของไอติมด้วย ทางหูลู่นี่คือเยอะ เอาอันนี้ เพิ่งเจอองุ่นเคียวโฮที่นี่แหละ เฮ้ยที่นี่เพิ่งมีองุ่นเคียวโฮอ้วน เพิ่งเจอเจ้านี้ล่ะ เออ นี่ค่ะเป็นเนื้อโคขุนพริกไทย ปลาหมึกค่ะ มีปลาหมึก แล้วก็มีพวกเส้นนะคะ เมนูเส้น พร้อมกับเมนูน้ำพริกด้วยอ้วนเดี๋ยวดูน้ำพริกก่อน งานวัดเขมา บูชาพระบรมสารีริกธาตุปีที่หกสิบเก้า ไม่ได้ติดนะคะ แล้วก็หาที่จอดได้ในโรงเรียนนะ แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ งานวัดเขมา